สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแป้งทิพวรรณด้วงเหมนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวโครงการที่อยู่หัวหินกันค่ะ โครงการชื่อว่าลาวัลเล่ เดอะวิลเลจนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่ 10 ค่ะ พื้นที่โครงการนะคะอยู่บนถนนสายหัวหิน ห้วยมงคลค่ะ ตำบล หินเหล็กไฟนะคะ อำเภอหัวหินค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ จัดราคาโปรโมชั่นนะคะ จากราคาเดิมนะคะ 3,550,000 บาทค่ะ ปรับลงเกือบ 1 ล้านเลยนะคะ คือ 2,561,000 บาทค่ะ รายละเอียดบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้อายุ 8 ปีแล้วค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ 108.70 ตารางเมตรค่ะ เป็น 3 ห้องนอนนะคะ 2 ห้องน้ำค่ะ พื้นที่ดินนะคะ 65.10 ตารางวาค่ะ ราคาประเมินที่ดินนะคะ อยู่ที่ตารางวาละ 28,000 บาทค่ะ เรามีอยู่ที่ 65.10 ตารางวาค่ะ ที่ดินผืนนี้ก็มีมูลค่าอยู่ที่ 1,822,800 บาทค่ะ ต่อไปนี้แป้งจะพาไปดูในตัวบ้านกันนะคะ ตัวบ้านก็จะเป็นตามนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนกึ่งบ้านตัวอย่างเลยนะคะ สภาพบ้านก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่ค่ะ จะเห็นว่าภายในบ้านก็ตกแต่งค่อนข้างจะครบเลยนะคะ ต่อไปจะไปเป็นพื้นที่ส่วนครัวนะคะ ก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์ให้ด้วยนะคะ ถัดไปก็จะไปเป็นห้องนอนกันเลยค่ะ ห้องนอนก็จะได้ประมาณนี้เลย พื้นที่ห้องนอนแล้วก็ส่วนที่เห็นทั้งหมดนะคะ จะได้ทั้งหมดนะคะ ถ้าซื้อบ้านหลังนี้ไป ค่อนข้างจะคุ้มทีเดียวเลย สภาพบ้านก็ยังใหม่อยู่ แต่ว่าในส่วนของพื้นนะคะ จะเห็นว่าจะมีดีเฟกต์อยู่นิดนึง อันนี้เป็นภาพแสดงพื้นที่ทรัพย์ที่ อยู่นะคะ ก็ อยู่ถนนสายหัวหินห้วยมงคล ทางด้านขวามือก็จะเป็นทางไปเข้าเมืองหัวหินนะคะ ถ้าสนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถนัดชมโครงการหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แป้งจะให้เบอร์สามารถโทรติดต่อด้านล่างนี้เลยค่ะ สุดท้ายฝากกดติดตามช่อง YouTube แป้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ